สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่ดาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านค่ะ ตอนนี้พี่ดาจะพาออกไปข้างนอกนะคะ ไปดูดอกไม้ค่ะ ตอนนี้เราเก็บเทเรสสำหรับที่นั่งด้านนอกแล้วค่ะ แต่พี่ดาจะพาไปดูดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ของพี่ดายังสวยอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ เข้าหน้าหนาวแล้ว ใบไม้ร่วง แต่ดอกไม้ฝีมือการทำปุ๋ยของพี่ดาใช้ได้ ดอกไม้ยังงามอยู่เลยค่ะ ชาวเยอรมันเขาบอกว่า ดอกไม้ฉันอะเหลืองหมดแล้วตายหมดแล้วทำไมดอกไม้เธองามจังเลย ก็เลยบอกเขาว่าฉันก็มีเทคนิคนะ ฉันก็ทำปุ๋ยด้วย ฉันก็ทำปุ๋ยแล้วก็ให้ลง YouTube ด้วยนะ ถ้าเธออยากรู้ว่าทำยังไงเข้าไปดูได้นะ แล้วตรงนี้ ตอนนี้ต้องอวดหน่อยค่ะเพื่อนๆ งามมาก สวยงามมาก หล่อนงามให้รอบที่สามแล้วค่ะสำหรับปีนี้ หน้าร้อนก็สวยงาม หน้าหนาวก็ยังเบ่งบานให้นะคะ ตอนนี้ขนาดถ่ายมืดๆนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ต้องอวดค่ะเพื่อนๆ สวยงามมาก ปกติข้าวเหลืองตายกันหมดแล้วนะคะ แต่ของพี่ดายังงามสดชื่น โอ้ต้องอวดค่ะเพื่อนๆ ต่อไปพี่ดาจะเข้าไปในร้านกลับคืนนะคะ สถานการณ์ที่เยอรมันช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ มันเป็นอะไรที่ว่าโควิดเริ่มจะกลับมาส่งสัญญาณแปลกๆแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าร้านอาหารเพื่อนบ้านนะคะ ร้านอาหารกรีกค่ะ เขามาคุยกับเราวันนี้เขาบอกว่าอาจจะเป็นไปได้นะ รัฐบาลจะสั่งให้ปิดร้านอีกหนึ่งเดือน โอ้โห อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าขาดรายได้ค่ะเพื่อนๆ เราก็ต้องจ่ายค่าเช่าเนาะ ทุกอย่างก็ต้องเดินต่อไปอย่างเงี้ยพี่ดาไม่ได้ตามข่าวหรอกค่ะ เพราะว่าไม่อยากคิดมากเนาะ เราก็ทำงานร้านอาหาร แล้วถ้าเกิดมีคนมาเอ่ออะไรล่ะแล้ว <laughs> ฮัลโหล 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 เพื่อนร่วมงานกลับบ้านแล้วค่ะ อาร์ตเมน wie geht's? Alles gut?
Ah, gut.
Ja?
Sie?
Ja,
Danke.
gut. Und und haben wir viel zu tun heute?
Ja, gut, heute.
Okay.
Normal.
Ja. Äh, kalt?
Yes, Feierabend, ja, so viel kalt, aber <laughs>
เออ <laughs> เขาบอกว่าตอนนี้เลิกงานแล้วหนาว เออ ตอนนี้เตรียมตัวกลับ บ้าน
Yes, ich nach Düsseldorf.
อ๋อ เขาต้องไปดุสเซลดอร์ฟค่ะ เนี่ย
Meine Freund, ja, kommt schon.
จะไปรับเพื่อนกับรับเพื่อนมาเออโอเค
Okay, danke schön.
Dann mach's gut, ja?
Tschüss.
Tschüss, tschüss. ไปแล้วค่ะ อันนี้เขานิสัยดีมากค่ะโอ้ยขยันค่ะเพื่อนๆแต่ขี้น้อยใจเหมือนเด็กค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องต้องคุยกันเปิดอกคุยกันแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะ แต่เป็นคนขี้น้อยใจมาก อืมแต่ก็คุยกับพี่ดารู้เรื่องอยู่ค่ะโอเคพี่ดาจะพาเข้าไปดูในร้านนะคะเพื่อนๆนี่คือทางเข้าร้านนะคะ ตอนนี้มีแล้วค่ะที่ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ค่ะเพื่อนๆเขาเขียนว่า bleiben Sie gesund นะก็คือขอให้สุขภาพดีขอให้มีสุขภาพที่ดีนะ มันก็จะเป็นอาเฮียเขาไปซื้อมาค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามีลูกค้าเขาบ่นว่าไม่มีให้แต่ที่จริงเรามีให้แต่ตอนนี้ก็คือเอาแบบที่มันตั้งตรงทางเข้าค่ะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ จะทำให้ดูนะคะ แบบนี้ค่ะ มือไปปั๊บแล้วเขาก็จะ อัตโนมัติ นี่แหละค่ะ อืมแอลกอฮอล์ดีๆนี่เอง แล้วก็ยังมีกฎอีกนะคะเพื่อนๆว่า ปากกาเราก็จะต้องทำความสะอาดด้วยค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆปากกาที่ ที่เราจะให้ลูกค้าเซ็นนะคะเซ็นกระดาษชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์อีเมลเนี่ยค่ะปากกาเราจะต้องทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆแล้วก็แล้วจะต้องเขียนตรงนี้ว่า desinfiziert desinfiziert นะคะเพื่อนๆก็คือฆ่าเชื้อแล้วซึ่งขำมากเพื่อนๆตอนแรกพี่ดาเขียนเขียนผิดอะเนาะ เขียนเพียงคำว่า infiziert <laughs> ตลกมากเขาต้องเขียน desinfiziert infiziert desinfiziert ค่ะ เราก็มันต่างชาติเนาะก็ยังเขียนผิดตอนนี้เราก็เราก็จะต้องทำความสะอาดปากกานะเพื่อนๆนะถ้าไปให้ลูกค้าเซ็น ชื่อที่อยู่เรียบร้อยตอนนี้พี่ดาโฆษณาเลยนะคะอันนี้ของเจเนสค่ะเจลล้างมือว่าผสมว่านหางจระเข้นะคะมันก็จะไม่ จะไม่บาดมือมากมายเราก็จะต้องทำความสะอาดปากกานะคะเพื่อนๆแบบนี้ค่ะ หลังจากไปให้ลูกค้าเซ็นเรียบร้อย ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะมาใส่แก้วไว้ค่ะเพื่อนๆแบบนี้ค่ะ นะแบบนี้ค่ะ เพราะว่า กฎหมายเขาให้ทำความสะอาดปากกาให้ทำความสะอาดรายการอาหารนะคะแต่พี่ดาก็ลักไก่เรื่องรายการอาหารไอเมนูอาหารใครจะไปทำไว้เนาะเพื่อนๆนี่ค่ะทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตั้งไว้ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะดาจะให้ดูนะคะ พี่ดาก็จะตั้งไว้ตรงนี้ นะ ผ้าตัวนี้ก็จะวางไว้ตรงแบบนี้ พอเราไปให้ลูกค้าเซ็นเสร็จแล้วเราก็จะมาวางไว้ถ้าไม่มีเวลาเราก็จะเราจะไว้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆเอาวางแบบเนี้ยนะ ถ้ารวบรวมได้หลายอันเราเราถึงจะทำความสะอาดทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆโอ้เห็นครึ่งหัวค่ะเห็นครึ่งหัว แล้ว พี่ดาก็จะต้องใส่หน้ากากแบบนี้หน้ากากของพี่ดาคุชชี่คุชชี่อฟอง Alle ähm, alle Kunden mögen mein Kuschi. <laughs> คุชชี่ชื่อลูกค้าเขาชมบอกว่าหน้ากากของพี่ดาสวยค่ะเพื่อนๆคุยี่ห้อคุชชี่ <laughs> พี่ดาเลยบอกว่ามันของปลอม แล้วก็ได้เป็นของขวัญจากเอ่อร้านส่งผักเข้ามาส่งของอะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณนิดนึงนะคะฮัลโหล บ๊ายบายหน่อย <laughs> เออ นั่นคือเพื่อนร่วมงานนะคะสองสาวจีนค่ะสองสาวจีน ขยันมากนะให้ <laughs> ดาซิวันซิวันน่ารักค่ะเออ ซิวัน ซิวันซิวันเอ่อยืนอยู่หลังเอ่อทำเครื่องดื่มนะคะตอนนี้พี่ดามีคนทำเครื่องดื่มแล้วเราก็วิ่งลุยกับน้องฟองฟองกี้ฟองกี้ <laughs> นะฟอง <laughs> น้องฟองกับพี่ดาก็จะวิ่งลุยเสิร์ฟกันเต็มที่ค่ะเพราะว่าตอนนี้มีผู้ช่วยทำเครื่องดื่มแล้วก็จะง่ายขึ้นนะ พี่ดาจะให้ดูบริเวณร้านนี้ เดี๋ยวก็จะต้องให้อาหารปลาแล้วค่ะ อืม อืม น่าเศร้าใจค่ะเพื่อนๆถ้า รัฐบาลจะให้เราปิดร้านอีกสักเดือนหนึ่งโอ้จะเป็นการล็อกดาวน์เพราะว่า ชาวเยอรมันเป็นกันเยอะเลยค่ะช่วงนี้ได้ข่าวนะคะเพื่อนๆเพราะพี่ดาก็ไม่อยากจะตามข่าวมากหรอกตามแล้วก็ใจเสียใจแป้ว วันนี้ลูกค้าก็มาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ก็จะพี่ดาจะให้เขานั่งเอ่อไม่นั่งตรงกันข้ามค่ะ ปกติคนมากินข้าวเขาจะนั่งมองหน้ากันนั่ง ตรงกันข้ามเนาะแต่ตอนนี้พี่ดาจัดที่นั่งบอกว่าคุณต้องนั่งเรียงกันเป็นแบบติดกันแบบนี้นะเพราะว่า โต๊ะอื่นเขาจะตั้งนั่งเรียงกันแล้วหันหน้ามาหาเธอเหมือนกันเพราะว่ามันอะไรล่ะต้องห่างกันหนึ่งเมตรห้าสิบเนาะเพราะว่าลูกค้าเขาก็โอเคถ้าไม่โอเคเราก็ต้องให้เขาออกไปค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ค่าปรับ สี่แสนประมาณสี่แสนค่ะเพื่อนๆนะ ก็คือ หนึ่งหมื่น ยูโรเนี่ยค่าปรับนะคะเพื่อนๆมันไม่คุ้มค่ะสำหรับค่าอาหารลูกค้ามากินจ่ายไม่ถึงร้อยแล้วโดนปรับ หนึ่งหมื่น ไม่คุ้มถ้าเขายอมรับกติกาได้ก็ให้เขานั่งถ้ายอมรับไม่ได้ก็ต้องต้องต้องไม่ให้เขาอยู่อะค่ะเพื่อนๆก็แต่ว่าเขาก็ช่วงนี้ให้ความร่วมมือกันดีมากค่ะเพื่อนๆก็จะมีบางคนเมื่อวานนี้พี่ดาเจอเพื่อนๆ <laughs> ผู้ใหญ่คนหนึ่งเข้ามาก็บอกว่า ถ้าฉันไม่ได้โต๊ะที่ฉันจองไว้ตรงนั้นน่ะหมายเลขสี่อ่ะ ฉันจะไม่มาร้านเธออีก เออเล่นกับใครไม่เล่นพี่ดาก็เลยบอกว่าอ๋อเหรอช่วงนี้ฉันก็นะตามใจเธอไม่ได้หรอกแต่ฉันจะจองมาตั้งสองอาทิตย์ที่แล้วใช่สองอาทิตย์ที่แล้วมันเรื่องมันยังไม่เกิดตอนนี้เรื่องมันเกิดแล้วก็คือ กรมตรวจสอบนะเขามามาตำหนิเป็นรอบที่สองแล้วมาตำหนิแล้วคาดโทษไว้แล้วนะถ้าเกิดครั้งต่อไปแล้วจะโดนขึ้นลงขึ้นศาลแล้วก็เสียค่าปรับฉันไม่ตามใจเธอหรอกเนี่ย ย่าแต่ฉันก็จองมาแล้วบอกว่ากรมตรวจสอบมันก็มีมันก็ไปตรวจสอบทั่วไปใช่แต่ว่าไปตรวจสอบทั่วไปมันเป็นเรื่องปกติที่ว่าฉันกับกรมตรวจสอบที่จะต้องเอ่อเอ่อดูงานให้พวกเธอเอ่อนั่งให้อะไรล่ะให้ห่างกันพอมันเป็นเรื่องของฉันกับเขาแต่ที่จริงเธอจะต้องนั่งในบริเวณที่ฉันจัดให้ถ้าเธอโอเคเธอก็จะได้นั่งเนี่ย ก็นั่นหน้าบึ้งเพื่อนๆหน้าบึ้งแต่พี่ดาก็ก็เลยให้เขานั่งห่างคนอื่นเนาะเขาจะไปนั่งริมหน้าต่างเพื่อนๆนั่งริมหน้าต่างสี่คนไม่ได้มันมันคนตัวใหญ่นั่งโอ้โห หลังชนหลังไม่ได้ค่ะแต่ตอนสุดท้ายพี่ดาก็เลยบอกว่าเธอต้องเข้าใจนะสถานการณ์มันมันมันแย่ตอนนี้มันมันเริ่มเอ่อเริ่มรุนแรงขึ้นนะแล้วก็มีคนโทรไปแจ้งกรมตรวจสอบเขาก็มาตรวจสอบฉันไม่รู้กี่ครั้งแล้วครั้งที่สองครั้งที่สามฉันก็โดนปรับเนี่ยฉันไม่ตามใจเธอหรอกเนี่ยตอนนี้ไม่มีการตามใจลูกค้าลูกค้าต้องต้องทำที่เราบอกเท่านั้นค่ะเพื่อนๆนี่สถานการณ์ของเอ่อที่ร้านค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆวันอาทิตย์เนี่ยมีลูกค้ามาห่อกลับบ้านเยอะมากเออแสดงเขากลัวค่ะเพื่อนๆจะไปไหนก็ไม่ได้หิวก็หิวก็เอาไปสั่งห่อกลับบ้านแล้วกันห่อกลับบ้านใช้ได้กับเพื่อนๆเอ่อพอๆกับกินที่นี่ค่ะนะ ตลาดมาอีกแล้ว <laughs> เอ้ย อันนี้คือ ซิววันซิววันพี่ดาเพิ่งทำสอนซิววันเอ่อเอ่อสวนล้างลำไส้ค่ะเดี๋ยวเขาจะต้องไปสวนเองนะซิววันนะต้องไปสวนล้างลำไส้ดีท็อกมากันนะ <laughs> อาฟองมาแล้ว อาฟอง อาฟองไฮ <laughs> เออ พรไตหมิ่งค่ะเพื่อนๆพรไตหมิ่ง <laughs> ไปก่อน แล้วก็ตามมาด้วยซุป ไอเฮียมีที่ตักไหมบ่วงอะ บ่วง ถ้วยซุปด้วยโหเปื้อนมือ
Langsam.
หนังสัม ช้าๆ นี่ค่ะเพื่อนๆซุป ซุปจีนค่ะเพื่อนๆซุปจีน โหร้อนร้อนโห กินข้าวด้วยเหรอเฮีย เอาเฮียกินข้าวด้วย <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆพี่นาขอตัวกินข้าวก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ